สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่ในช่องกิตงาย Channel นะครับแล้ววันนี้ผมจะเอาเกมที่ผมเพิ่ง stream มาเมื่อไม่นานมานี้นะครับมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมซึ่งเป็นเกมที่ผมไม่เคยเจอมาในชีวิตมาก่อนเลยนะครับคือฝั่งตรงข้ามเนี่ยรู้ดีมากรู้ดีขนาดที่ว่าใน1เกม17นาทีเนี่ยผมไม่สามารถดักเขาได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวครับผมคือไม่ใช่แค่ผมนะทั้งทีมผมเลยโอกาสในการดักเขาเนี่ย 0% เลยครับศูนย์แบบศูนย์จริงๆเลยคือรู้ดีไปซะหมดเลยนะครับสำหรับทีมนี้แล้วก็มีการระมัดระวังตัวเองสุดเกินคนนะครับผมซึ่งมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาเปิด replay ให้ทุกคนดูนะครับไปชมกันเลย โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มชม replay กันเลยดีกว่านะครับว่าในเกมนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผม
ไปดิเว้ย อุ้ย
ช็อตนี้ครับดอยเซอร์กับวาน้อยเข้าไปเวทบูนะเทลเอนนัสตอนแรกจะเข้าเลนกลับมาช่วยเพื่อนเลยเหมือนแบบจะไปกัน buff กันนะครับคอกันมากัน
เฮ้ยมันปิดห้ามันปิด
ปิด5เลยนะ เห็นดอยเซอร์วาน้อยครับปุ๊บปิด5เลยผมก็พอเข้าใจนะแบบทิ้งเลนกลางไปเลยอะไรเงี้ยจากตอนแรกแบบออกันหมดนะครับผมเพื่อไปกัน buff ไงอะไรเงี้ยแบบ แผนเดินเกมต้นเกมไงมันก็คุ้มแหละครับผมเพราะว่าไปปิด5น่าจะได้สัก kill หนึ่งอะไรเงี้ยนะ
ยิงมาปิดห้า
ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับสำหรับช็อตแรก
เลย
แต่อยากให้ทุกคนดูช็อตนี้ไว้ อันนี้คือการเก็บลาย creep ของผมนะครับเก็บลายเดินสิต้องบอกว่าช็อตเนี้ยผมจำได้ว่าผมจะไปดัก blue buff เขาวิธีการเดินของผมเนี่ยคือเอียงขวาและฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะรู้แล้วว่าผมไปอยู่ฝั่งขวาแต่ไม่รู้ว่าผมจะดักอยู่พุ่มไหนเรามาดูกันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อ
ว้าน้องน้องตรงนี้ตรงนี้
อันนี้ผมเห็นเอฟเฟกต์วิปยิงถังไปแป๊บหนึ่งไงก็เลยแบบรู้ว่าวิปมันอยู่พุ่มนี้เดี๋ยวมันน่าจะมาเอา
น้องน้องน้อง
creep ตัวนี้ต่อ นี่ครับจุดสังเกตแรกครับผมดูวิลล่าครับ ปกติเนี่ยคนเรานะครับเวลาเดินเพื่อจะไปกันป้อมล่างหรือว่าจะมากัน creep หรืออะไรก็ตามแต่ตรงตัวนี้นะมันจะมีลายเดินอยู่ไม่กี่เส้นนะครับผมจากการเดินตรงกลางนี้ก็คือเดินตรงนี้ครับ มาตรงนี้มาตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็เข้านี้กับตรงนี้ เดินตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ซึ่งการเดินของวีล่าเนี่ยมันแปลกตรงที่ว่าเดินอย่างนี้ครับผม อย่างนี้ก็พอเข้าใจนะอันนี้แบบ safe safe แบบเข้าไปกันป้อมล่างนะก็จะเป็นอย่างนี้ถูกไหม หรือไม่ก็อย่างนี้ อย่างเงี้ย หรือว่าอย่างนี้อย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วอะวิธีการเดินแบบย่นระยะที่สุดนะครับของการเดินเพื่อมากันแบบนี้มันคือเดินอย่างนี้ครับ ปลอดภัยที่สุด หรือไม่ก็อย่างนี้ อันนี้แหละปลอดภัยสุดแต่เรามาดูวิธีการเดินของวีล่ากัน นี่ผมดักกับวาครับ แบบเนียนๆ
เทลเหรอ
ทาน skill เข้ามาเช็คพุ่มเลยครับผมตอนแรกอะใจของเขาเนี่ยคือจะเดินและจะเดินอย่างนี้แหละปกติคนเรามันเดินแบบนี้แล้วใช่ไหม มันก็จะเดินอย่างนี้ หรือไม่ก็อย่างนี้เพื่อไปการป้อมล่างกันถูกไหมแต่เนี่ยมันเดินไปอย่างนี้เว้ย แล้วผมไม่รู้มันเดินท่าไหนของมันนะพอมันเดินอย่างนี้ปุ๊บ มันกลับอย่างนี้ หรือว่า มันเดินกลับมาอย่างนี้ เพื่อกลับมาตรงเนี้ยซึ่งคนปกติเนี่ยเขาทำกันเหรอวะลายเดินแบบเนี้ยมันเป็นลายเดินที่แปลกประหลาดมากทุกคนอันนี้คือจุดสังเกตแรกนะครับผมอย่างที่สองครับพอ skill เข้าไปปุ๊บวาจะทำเป็นงัด
เฮ้ยมันรู้ได้ไงวะ
แม่งถอยเว้ยตอนแรกเดินมาปุ๊บเจอแล้วก็ถอยเลยอันนี้ก็แปลกคิดได้2อย่างครับอย่างแรกเวลา skill หนึ่งเข้ามาพอมันโดนเราปุ๊บมันเห็นว่าเราอยู่ในพุ่มหรือไม่ก็แบบรู้สึกกลัวเพราะว่าผมต่อยหมัดออกไปก็เลยหลบทันทีหลังจากที่ผมต่อยหมัดคือเป็นคนที่แบบมี reflex ที่ไวมากแต่จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งที่มันเกิดขึ้นในช็อตนี้คือมันมากัน4คน แล้วมาพร้อมกันด้วยคือเข้าพร้อมกันอะรอเพื่อนมาปุ๊บเข้าพร้อมกันเลย timing ดีจัด
ไอ้เหี้ย
skill check ทุกคน
กูว่านะวา
อันนี้ผมก็สงสัยกันไงว่ามันแบบว่า
รู้ได้ไงวะวา
stream มันส่อง stream อะไรหรือเปล่าก็ยังไม่คิดว่ามันจะแบบใช้พลังวิเศษอะไรอันนี้วาก็ดักอยู่ในพุ่ม blue นะครับถ้าสังเกตจากเมาส์ผมดีๆไม่กล้าเข้า creep ครับผม
เออกูก็ว่ากันแหละ
เรียกเพื่อนมาช่วยเพื่อเอา creep ตัวนี้นะ ช็อตนี้ครับผมอยากจะให้เพื่อนๆดูมากเลยครับ
ก็ตีที่แม่ง
เฮ้ย skill check อีกแล้วครับผมอย่างแม่นนะครับเป็นยังไงล่ะเรามาดูกันนะครับว่ามีใครที่แบบมาดักพุ่มหรือว่ามีการเปิด vision ให้กับเขาบ้างนะครับผมเป็นคนที่แบบมีการความกล้าเล่นสูงมากนะครับปกติเนี่ย timing ของวิสนะมันจบที่เลนบนใช่ไหมเพราะมันฟาร์ม blue เสร็จปุ๊บมันก็ต้องขึ้นไปข้างบน red นะครับซึ่งไม่มีใครอยู่พุ่มแอลขวาแน่นอนแต่ถ้าแบบเขาจะรู้ได้เนี่ยมันต้องเป็น support ที่ไปยืนอยู่พุ่มนั้นเรามาดูกันนะว่า support เขาอยู่ตรงไหน support อยู่บนครับมองจาก minimap ใครเป็นคนเปิดพุ่มให้วีล่าความกล้าเล่นสูงมาก ดูกันให้ชัดๆอีกหนึ่งที ไม่มีใครอยู่พุ่มขวาแน่นอน จะเอ๋ skill ปุ๊บวิ่งออกเลยอย่างรู้อะคือแบบ เหมือนรู้อะว่าแบบอ๋อจังหวะนี้แหละมันต้องเดินเข้าพุ่มขวาแน่นอนจ่าย skill เสร็จปุ๊บหนีเลยไม่เดินเข้าพุ่มด้วยแบบว่าฉันรู้นะวันไหนต้องเดินมาอยู่ฝั่งขวานะ โอเคครับช็อตนี้ น่าจะเริ่มมีตุ นี่ก็เป็นช็อตที่เขามาไล่โมนานะครับผม มันมีจุดที่ผมสงสัยอยู่นิดนึงที่อยากให้ทุกคนดูปึ๊บตอนแรกเทลมันไล่นะอยู่ดีๆพอมันกด Eagle Eye ปุ๊บ มันหนีทันทีเลย อันนี้ก็แปลกอยู่แต่ที่แปลกอีกอันหนึ่งคือวิปครับเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าประสาทสัมผัสที่เร็วมากอะเร็วยังไงดูนะพอเขาเจอผมปุ๊บปุ้ง skill 2มาทันทีเลยครับผม เป็นคนที่แบบกระตุ้นตัวเองอยู่ตลอดเวลานะเจออะไรปุ๊บแบบ skill ดักไปก่อนเลยอันนี้ก็แบบถือว่าเก่งไงถือว่าเก่ง นี่ก็เป็นช็อตบวกธรรมดานะครับที่ยังไม่ค่อยมีอะไรเดี๋ยวมันจะมีช่วงกลางเกมอีกอันหนึ่งที่แบบฮาอยู่ฮาจริง อันนี้ทีมผมก็เริ่มสงสัยกันแล้วรู้ทุกอย่างรู้ทุกอย่างรู้เยอะจริงรู้เยอะจริง ขนาด stream อยู่นะเนี่ยแม่งยังรู้สึกเลยถ้าไม่ stream อยู่นี่คงจะแบบลึกซึ้งอะนะ อันนี้เป็นช็อตที่รู้สึกว่าผมจะไปดัก red นะครับผมก็มาดูวิธีการเก็บลายเดินของผมนะฮะเคลียร์ creep กลางเสร็จปุ๊บ vision ประมาณเนี้ยน่าจะมองไม่เห็นผมนะคิดว่าไม่เห็นผมเก็บลายดีมากช็อตเนี้ยเตะ creep ตายเสร็จปุ๊บ vision มันดับผมแบบโยกเร็วมากมันไม่มีใครเห็นนะไม่มี creep ไม่มีตัวอะไรอยู่ข้างหลังแล้วคือแบบเดินเข้าซ้ายเลยเนียนค่อนข้างเนียนมากสำหรับลายเดินนี้ของผม คิดว่าเนียนมาก ดูนะครับดูให้ดีช็อตนี้ดูให้ดีๆผมมาดัก อันเนี้ยผมว่าผมเก็บลายเดินดีแล้วนะเว้ยปกติผมเห็นแก๊กนะซึ่งคนปกติเนี่ยมันจะเดินมาอย่างนี้ หรือไม่ก็แบบเดินมาอย่างนี้ เพื่อมาการป้อมบนถูกไหมมาดูสิ่งที่เกิดขึ้นกันนะครับทุกคน
ลองไงต้องลอง
ดักไปเถอะกิตงายดักไปเลย ไม่เดินมาด้วย
เราสังเกตหลายรอบแล้ว
จริงไงอย่างที่พี่ชอบบอกแหละว่าเขาไม่เดินผ่านทางผีผ่านเลย ท่านทุกคนครับ คือเขา play safe อะ safe แบบ safe ชิบหายอะคือแบบ เขาเลือกเดินทางเนี้ย ทางเนี้ยอย่างเงี้ยคือเขาไม่เดินอย่างนี้ด้วยนะแล้วเขาไม่เดินแบบอยู่ตามมาผมนะครับอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็ safe ระดับหนึ่ง ไม่เดินอย่างนี้เลย คือถ้าผมอะเดินดักพุ่มนี้นะแม่งมันไม่อ้อมตรงนี้เลย <laughs> ดูชัดๆอีกทีนึง เนี่ยดูทุกคนผมแบบพยายามยืนให้มันอยู่แบบปลายพุ่มนะแบบแต่ไม่สุดมากเพราะว่ากลัวโดนดึงไงมันก็จะเห็นตรงนี้ถ้ามีคนเดินผ่านอยู่ตรงนี้ใครมาตรงนี้ได้แล้วก็แบบเห็นแวบหนึ่งมันจะเห็นแวบหนึ่ง vision ประมาณนี้มันจะเห็นแวบหนึ่งที่แบบเดินมาตรงนี้อ้อมอย่างเงี้ยซึ่งเขาไม่เลือกสองทางนี้เลยเว้ยทั้งทางนี้แล้วก็ทางนี้แม่งเลือกทางนี้เว้ย เผลออ้อมหลังป้อมอ่ะอย่างที่ผมบอกแล้วถ้าผมยืนอยู่พุ่มนี้นะพุ่มเนี้ยพุ่มเนี้ยพุ่มเนี้ยมันน่าจะอ้อมอย่างเงี้ยเดินเงี้ย แล้วก็อ้อมอย่างเงี้ย <laughs> คนที่ยังชอบเลย play safe ชิบหาย อันนี้เป็นช็อตที่เรียกว่าเป็นช็อตกล้าเล่นของวิปนะครับเรียกว่าแบบใช้จังหวะในการจ่าย damage ได้ดี ดูนะ ความกล้าเล่นสุดจริง ปึ๊บดอยเซอร์เดินผ่านไปปุ๊บมันอยู่พุ่มนี้ครับดิ่งมาตึงตึง ดูเป็นไงเป็นไงความกล้าเล่นในการจ่าย damage ได้ครึ่งหลอดฟรีๆ
จะตายจะตายคลิปจะตายครึ่งหลอด
น่าจะเป็นไฟธรรมดา
ไหวแล้ววะ
เอาไหวอีกแล้ววะ <laughs> อันนี้ก็เป็นช็อตที่ผมจะเอา Dark Slayer ดูนะก็แบบเหมือนลองใจอะว่าแบบจะรู้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับผม มันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมาดูกัน โอเคคอเปิด Dark กันแล้วครับ เช็คพุ่ม ต่อย Dark วีล่า เคลียร์ creep บน
มาแล้ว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 
เดินมาทันทีครับผม
มาแล้ว
นี่ ดูสังเกตตรงนี้ดีๆครับทุกคนตรง minimap ฝั่งขวา วีล่านะตอนแรก เขาทำอะไรดูนะ จะเคลียร์ creep น่าจะใช้ skill หนึ่งช็อตเนี้ย ปึ๊บ โดยสัญชาตญาณของคนเราแล้วเนี่ย มันจะต้องเคลียร์ creep ให้หมดก่อนถูกไหมแต่ว่าช็อตแรกแปลกคือวีล่าเนี่ยเขาทิ้ง creep มาเลยเหมือนรู้แหละว่ามีคนตี Dark ไม่ต้องเคลียร์ให้หมดก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยมาเช็คอะไรเงี้ยมาเลยครับผม และที่สำคัญไม่ได้มาแค่คนเดียวนะครับ มาถึง3รู้สึกว่าจะ4ด้วย นี่ timing สวย Dark Slayer ได้อย่างแม่นยำแต่ทั้งที่ creep ฝั่งขวายังเคลียร์ไม่หมดแต่ทิ้ง creep มาเลยเรียกว่า timing ดีและเป๊ะสุดๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งช็อตนะครับที่ผมก็รู้สึกสงสัยมากมากมากจริงๆนะมันเป็นยังไงมาดูกันนะครับนี่ดอยเซอร์โดนตอดก่อนผมซ่อนนะ ยึบปิกดูด
แก๊สฟิกดูดแก๊สฟิกดูด
นี่ครับผม
เคลียร์บนไปเคลียร์บน
เดินมาเส้นนี้ครับ เข้าพุ่มนี้ครับ ดักครับผม ดูให้ดีนะครับ ฟอน เป็นไงเป็นไงเป็นไงเรียกว่าเครื่องแรงเครื่องร้อนพุ่งเข้ามาหาผมแต่ก็ไม่แน่นะอาจจะแบบเขาเรียกว่ายังไงอะอาจจะใช้ skill หนึ่งไงเคลียร์ creep รอตีบ้านอะไรเงี้ยซึ่งปกติคนเราจะใช้ skill หนึ่งวิบก็ต่อเมื่อมี target หรือว่ามี creep อะไรอย่างงี้ถูกไหมหรือว่าแบบสไลด์เพื่อไปตีป้อมอะไรเงี้ยเพื่อสไลด์เพื่อไปตีอะไรบางอย่างแต่อันนี้คือแบบ what มึงรู้เหรอว่ากูอยู่ในพุ่มอะคือแบบลายในการพุ่งมานี่คือแบบชัดเจนอะสมมติฐานแรกของผมนะครับคือ creep กลางเนี่ย
เคลียร์บนไปเคลียร์บน
มันถูกเคลียร์แล้ว ดูนะดูจาก minimap นะนี่ creep เข้าปุ๊บชนเคลียร์เรียบร้อยไม่มีเหตุผลที่จะต้องใช้ skill หนึ่งอะไรทั้งสิ้น ป๊อด ผมนี่แบบ <laughs> จะยิงผมแล้วอะคือมันไม่มีคนเปิด map ไงคืออาจจะรู้อะแต่ว่าในระบบเกมอะมันถูกสร้างให้ว่าถ้าอยู่ในพุ่มแล้วอะมันไม่มีแบบคนไปเปิดพุ่มหรือว่าไม่มีแหวนอะไรเงี้ยหรือว่ามันไม่มีคนไปอยู่ในพุ่มอะมันจะยิงไม่ออกถูกไหมก็โดดมาเลยครับผมไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรเหมือนกันโดดเสร็จปุ๊บถอย ไม่ใช่แค่คนเดียวนะที่แบบรู้สึกว่าพุ่มนี้แม่งอันตรายเทลก็ skill 2เข้ามาเช็คครับ อันนี้แบบอันนี้งง แต่ถ้าคิดในทางที่ดีนะในระดับของการเล่นวิฟนะครับผมก็คือใช้ skill หนึ่งไงแล้วก็รอให้มัน cooldown เงี้ยแล้วก็แบบค่อยใช้ skill หนึ่งในการยิงป้อมพอ creep มันเข้าเห็นไหมอันนี้คือผมแบบ
ว่าฉัน
พยายามคิดให้ดีที่สุดแล้วนะแต่ปกติแล้วอะเราก็มักจะเก็บ skill หนึ่งเพื่อให้อยู่กับเราได้นานที่สุดอะถูกไหมเพื่อจะได้จ่าย damage เยอะๆก็คือรอ creep เข้าเสร็จก็ค่อยสไลด์ยิงแต่อันนี้คือแบบสไลด์เข้ามาก่อนเลยครับผมแล้วก็ รอ skill cooldown ถือว่าเป็นเทคนิคที่ดี
แฮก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 จริงแฮกจริง
hack จริง hack จริง
กูดักแฮก
โอ้โหกิดไงแบบรู้สึกแล้วอะคือใจในตอนนั้นนี่คือแบบไม่ไหวแล้ว นี่ก็ช็อตกันบ้านครับ กันได้ anti flicker
เทลตาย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 
ช็อตนี้คิว carry ไม่ได้น่าจะแพ้ โอ้เก็บงานหมด โอเคถือว่ากันได้ดี โอเคครับทุกคนช็อตนี้เป็นช็อตที่ฮามากครับทุกคนคือแบบ คนเขาไม่ทำกันนะครับ ดูมันเป็นยังไงดูนะ
เซนเกม
ดูให้ดีๆมันมีบางอย่างเกิดขึ้นตรง minimap ฝั่งซ้าย มันมีเทลไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงทำไมมันถึงไปอยู่ตรงนั้นทั้งที่ wave creep ผมอ่ะมันเพิ่งถูกเคลียร์ไปอยู่ข้างบนดูเห็น3ตัวข้างบนไหมครับทุกคน คือแบบโอ้โหปุ๊บไม่เคลียร์มึงไปยิงป้อมกูเลยอ่ะ
อ้าง
แล้วเพื่อนก็โผล่แล้วด้วย
ดูด้วย
มีเรียวมะกับอะไร
แหม
1ตัว2ตัว tank fighter ไปเคลียร์ creep ส่วน carry เหลาบ้านโอ้โหคือแบบถ้าความกล้าเล่นของเราอ่ะมันมีเท่านี้ครับทุกคนแหละประมาณอย่างเงี้ยนะ ความกล้าเล่นของเทลอ่ะ <laughs> คืออย่างเงี้ย คืออย่างเงี้ยแหละ สุดจริงสุดจัดประหลัดบอกไม่มีอะไรจะสุดไปกว่านี้แล้วในการเล่น carry นะครับผมยิ่งกว่าคำว่าล้ำหน้าคือล้ำครึ่งจอ
ดู ความกล้าเล่น 100%
อันนี้พี่ช็อปก็จะไปปิดทันที
ชอบไปไล่ชอบไปล่ามันดิชอบไปล่ามันดิ
พอเหลาป้อมเสร็จปุ๊บถอยทันทีครับผม
ลองล่ายาวๆเลยดิดูอยากรู้มันจะกล้าอีกเปล่า
เพื่อนนี่คือแบบอยู่ฝั่งขวาหมดเลยนะคือแบบมันอยู่คนเดียวเลยนะเทลอ่ะเนี่ยเห็นไหมตอนแรกมันจะมีเรียวมะกับแก๊กอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับวิล่าอยู่นี่วิบอยู่นี่มันมีเทลอยู่ตรงนี้ตัวเดียวเลยตัวเดียวแบบตัวเดียวจริงๆอ่ะพอมันเห็นเราโผล่4ปุ๊บนี่ให้ผมให้ดู minimap ชัดๆนะนี่1 2 3 4 5มันกล้าเล่นมันรู้เลยว่าแบบช็อตนี้แหละครับผมไม่มีใครมายุ่งกับผมแน่นอนเราป้อมฟรีครับขอเลยละกันซึ่งผลที่เกิดมันเป็นยังไงมาดูต่อครับ นี่ทุกคนสังเกต minimap ดีๆนะดูพี่ชอบใช้สลิงนะฮะ
ความกล้าเล่น 100% ชอบไปไล่ชอบไปล่ามันดิชอบไปล่ามันดิ
ดูให้ดีดูให้ดี
ลองล่ายาวๆเลยดิดูอยากรู้มันจะกล้าอีกเปล่า
ดูให้ดีนะครับดูให้ดีนะดู minimap ดีๆนะถ้าสังเกตดีๆนะ วุบ ปุ๊บ flicker ทันทีครับผมที่เห็นดอยเซอร์ใช้สลิง คือแบบ reflex ไวมากไม่มีใคร reflex ไวกว่านี้อีกแล้วเหมือนรู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นเลย คือใช้หวังผลเพื่อหนีอ่ะไม่ต้องแบบใช้หลบใช้อะไรอ่ะหวังผลอย่างเดียวคือหนีแต่ผลเป็นยังไง
มันพลิกถอยมันพลิกถอย
โดดข้ามกำแพงมาสิครับหนีไม่ทันดิ เพื่อนคือทิ้งไปแล้วอ่ะ พูดตามตรงนะมันใช่หน้าที่ของ carry หรือว่าทีมมาเราป้อมตรงนี้แล้วความกล้าเล่นคือแบบสุดอะเพื่อนอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มันเล่นคนเดียวเลย อันนี้เป็นช็อตที่โมนาไปดักพุ่มนะครับว่าแบบอาจจะได้ตัวอะไรบางอย่างนะมาดูกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ เดี๋ยวนิดนึง เจอวีล่าครับผมเจอแล้วปุ๊บเจอปุ๊บเกิดอะไรขึ้นปุ๊บ วับ flicker ร้อนรุ่มกระชุ่มกระชวยครับผมโมนา Confirm kill ไปหนึ่ง step ครับผม ดีเรียกว่ารับประกันโดยโมนาลิซาครับผม อันนี้เป็นช็อตที่ผมจะแบบทำแบบลายเดินแบบทรงเดินไปเอาวิปนะครับผมจริงๆแล้วแบบใน minimap เนี่ยเขาไม่เห็นหรอกว่าเราอยู่ไหนนะแต่ผมจะแบบทำเป็นเดินมาอย่างนี้นะก็คือแบบตามเมาส์ผมเลยจะเดินเนี้ยยึบแล้วก็แบบไปอย่างนี้แต่จริงๆผมจะเดินอย่างนี้ในใจผมคิดอย่างนี้นะก็คือแบบให้มันรู้สึกกระตุ้นรู้สึกกลัวให้คนมาช่วยอะไรเงี้ยอยากรู้ว่าแบบมันจะหนีหรือเปล่าหรือจะมีเพื่อนมาช่วยหรือเปล่านะมาดูผลที่เกิดขึ้นกันนะครับ
ตีป้อมเราอะไอ้เหี้ยนั่นบาดจัดอะไร
เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าผมจะเดินลายเดินประมาณนี้เลียวมะทิ้งเลนกลางมาช่วยเพื่อนทันทีเลย เป็นไงคือในใจผมคิดไว้แล้วไงบรรยายมาเป็นคำพูดไม่ได้ก็เลยบอกทีหลัง อันนี้เป็นช็อตเปิด Dark Slayer นะครับทุกคนผมอยากให้ทุกคนสังเกตให้ดีนะครับว่าความฮามันอยู่ตรงนี้ครับผม ดู วิปเรียวมานะเปิด Dark ครับเพราะว่าเห็นเรามี3อะไรเงี้ยคือแบบไม่เห็นหรอกเอ้ยจริงจริงมันไม่เห็นหรอกเปิด Dark เปิด Dark เปิด Dark มั่นใจเฮ้ยมันโผล่แล้วโอ้โหมันอยู่ไหนไม่รู้เปิดตุ่มตับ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 เดินมาปุ๊บวิบหายไปแล้วครับผมโอ้โห ชานินจาโคโนฮะครับเมื่อกี้เปิด Dark อย่างแบบมั่นใจตุ่มตับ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 เพื่อนเดินมาปุ๊บหายตัวไปแล้ว สุดยอดดูใหม่ดูใหม่ เอาล่ะดูสไลด์ยิง Dark นะตึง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 เดินมาปุ๊บหาย เรียกว่าหายไปก่อนที่จะเห็นทีมผมวิ่งมาอีกนะครับคือเบี่ยงขวาไปแล้ววิปนี่คือสไลด์ออกหลังมังกรไปแล้วอะส่วนเลียวมะคือแบบจากแบบพยายามตีอยู่ตรงโซนข้างหน้านะดูสังเกตให้ดีนะทุกคนเลียวมะมันตีแบบอยู่ข้างหน้าหน้า Dark เลยนะดูนะดูนะนี่วิปสไลด์ไปอยู่ปากตรงปากมังกรเลยสังเกต minimap ดีๆเลียวมะอีกตัวหนึ่งดู คือตอนแรกเนี่ยคือพยายามคือพอนึกภาพออกใช่ไหมว่าแบบ มันยิงอ่ะมันยิงอยู่หน้า Dark อ่ะแล้วอยู่ดีๆมันก็ออกไปอ่ะเพราะว่ามันเห็นเพื่อนเรามาเดินมาทางนี้แล้วออกถูกเส้นด้วยเป็นเส้นที่ safe ที่สุดเว้ยเพราะว่าถ้ามันจะออกฝั่งซ้ายมันจะคิดว่ามันเจอผมแต่ถ้ามันออกฝั่งขวาเนี่ยมันจะ safe สุดเพราะว่าฝั่งผมมันเดินมาจากทางนี้ไง เนี่ยเดินออกขวาจริงๆ safe จัดรู้จังหวะออกจังหวะไหนควรตีจังหวะไหนควรถอยรู้ไปหมด อันนี้ก็เป็นอีกช็อตหนึ่งนะครับที่บอลน้อยแบบรู้สึกออกมาว่ามันไม่ถูกต้องนะผมไม่ถูกต้องยังไงมาดูกัน วาดักขวาครับไม่มีใครอยู่ขวาแน่นอนเพราะว่าผมเพิ่งเดินออกมาจากขวา
ต้องรอพี่ดอยมาน่าจะ
นี่วาน้อยดู minimap ให้ดีนะครับทุกคนนี่ คือตอนแรกผมอยู่เรียบร้อยแล้ววาน้อยมันก็แบบโซนขวาไงโซนคุมขวาไว้
ไม่ต้องเคลียร์
เห็นอะไรแป๊บๆไหมครับทุกคน คือแบบ คือมันก็ไม่แปลกนะที่จะใส่อะทั้งที่แบบเห็นตรงกลางอยู่3คนแล้วอะคือมันมีความกล้าเล่นสูงมากแต่ถ้ามองในความเป็นจริงนะครับทุกคนในความเป็นจริงอะ เวลา14นาทีอะ carry อะมันควรจะทำอย่างนี้เหรอ เรียกว่า แทงไม่จำเป็นคนเปิดไม่ต้องมีคนจ่าย damage นำเองเลย คือถ้าแบบแข่งใน Pro League อะแล้ว carry เดินนำหน้าขนาดนี้แม่งโดนด่ายับไปเลยเว้ยคืออันนี้แบบคือทำถูกอะคือแบบไม่ต้องอะทงแทงอะไรวะไม่จำเป็นอะเดี๋ยวกูแทงเองจ่าย damage เองเลยก็มาดิคือมัน late game แล้วยังไงวะกูแบบโดน burst ไม่ตายหรอกกูไม่กลัวมวยต่อยกูไม่กลัวดาเฟนี่กูไม่กลัวเอนโตดักอะไรหรอกกูไม่กลัวอะไรทั้งนั้นอะกูจะยิงอะทำไมอะก็ใส่ดิครับวาน้อยก็ <laughs> หนักกว่านั้นเดี๋ยวดูนะครับมีช็อตนี่ใส่ต่อครับตั้ง เจ็บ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 เสร็จปุ๊บเห็นผมปุ๊บเดินเบี่ยงลงล่างเลย นี่คือช็อตสำคัญครับผมที่ผมอยากจะให้ทุกคนได้ดู วาน้อยวับตรงนี้ครับจากการเดินมาอย่างนี้นะ ดู minimap ครับมาแล้วครับ ดูน้องถังแก๊สให้ดีนะ ชุบปุ๊บ ulti ครับผมไอวาโดนขัด warp เห็นตอนแรกมีแสง warp ตอนนี้ขัด warp เลย
เป็นไง
หลังบ้าน
เป็นไงไม่เห็นนะขนาดไม่เห็นนะ <laughs> ขนาดไม่เห็นจะจุ่มมันติเข้ามาแล้วอ่ะเป็นไงเป็นไง
ของจริงปะล่ะ นี่ก็เป็นเหมือนจะเป็นช็อต fight สุดท้ายแล้วหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะเหมือนจะ fight สุดท้ายแล้ว ไม่มีอะไร เรียกว่าเกมเนี้ย 100% ผมดักไม่ได้เลยนะไม่มีใครดักได้เลยอย่างนี้ดีกว่าคือแบบทีมผมทั้งทีมอะเล่นไป15นาทีอะ 0% โอกาสดัก
ไม่จำเป็นต้องโถม
โถมอย่างเดียวเท่านั้น อ๋อไม่ใช่ช็อตปิดสุดท้ายนะครับผมอันนี้เป็นช็อตฮาอยู่
วีล่าฟิกวีล่าฟิก
ฮาที่ผมนี่แหละ
ได้แล้ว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  เล่นไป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  เฮ้ยถอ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 ยว่าถอยถอยหน่อยถอยหน่อย ใช่เหรอวะใช่เหรอวะ
นก นกเตะใส่นก เจ็ดย้าย
ใช่ใช่มันรู้ตำแหน่งเรามันรู้ตำแหน่งเราเราต้องถอยเราต้องถอย
เตะใส่นกทำไมเนี่ยที่มาดูย้อนหลังตัวเองนี่ก็ฮาอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย นี่ก็เป็นช็อตจะไปเคลียร์เด็กนะครับ
เดี๋ยวกูเดินไปนะเดี๋ยวมันถอยเดี๋ยวมึงดูนะ เดี๋ยวดูนะ อ้าวมันถอยแล้วเหี้ย ถอยเปล่าถอยเปล่ายังดูก่อน
เพื่อนมันเกิดเพื่อนมันเกิด
ไม่เอาอะไม่เอาดีกว่าเสี่ยงวะ ไม่กล้าเหี้ยใจไม่ถึง
ใจไม่ถึงครับยังไม่กล้าพอนะช็อตนี้
กูไม่มีฟิกกูไม่มีฟิกกูไม่มีฟิก หนึ่งมัดตาย แก๊ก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 
ตอนนี้จบแล้ว
ไล่วิบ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 
จำได้
hack map มึง hack map มึง hack map เหรอมึง hack map เหรอ hack map เหรอไอ้
โอเคน่าจะจบแล้วแหละ
รู้พี่รู้สึกตั้งนานแล้วเว้ยว่าแบบ มันใช่ไอ้เหี้ย
<laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับ คลิปนี้นะฮะทุกคนคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคลิปนี้นะครับทำไมคลิปนี้ทีมของผมไม่สามารถดักฝั่งตรงข้ามได้เลยแล้วฝั่งตรงข้ามทำไมเขาถึงแบบรู้ดีแล้วก็เก่งขนาดนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถแสดงความคิดเห็นหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรและทำไมนะครับผมโอเคครับเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับคลิปนี้แล้วก็ช่องนี้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ